ที่รัก ไอ้หน้าโง่นั้นอ่ะ มันกลับบ้านนอกกี่วัน
เห็นมันบอกกลับไป2-3 วันอะ
งั้นดีเลย2-3 วันเนี้ย เราจะได้ทำเต็มที่กับเรื่องอย่างว่าไงล่ะ
จ้าพี่จอน พี่รีบทำเถอะน้ำป่าไหลจนจะแห้งหมดแล้วเนี่ย
จ้ะ
เฮ้ย ทำต่อสิจะอยู่ทำไม เอาต่อเลย
คิม ไหนคิมบอกว่ามันไปบ้านนอกแล้วไง
พี่กวางพี่บอกว่าพี่กลับบ้านนอกไม่ใช่หรอ แล้วพี่มาอยู่นี่ได้ไงอะ
ถ้ากูไม่ใช้แผนตื้นๆแบบเนี้ย แล้วกูจะรู้สันดานที่แท้จริงของมึงได้ไง
เออที่รักเดี๋ยวเขาไปเอาเสาวรสมาให้ที่รักกินนะ
จ้ะ
มาแล้วจ้า
เออครีมพอดีแม่โทรมาบอกว่าไม่ค่อยสบายอ่ะพี่ก็เลยจะกลับไปดูแลแม่สัก2-3 วันอ่ะ
เอาเหรอให้คิมไปด้วยไหม
ไม่เป็นไรคินอยู่ดูแลบ้านที่นี่แหละ
จ้าฝากบอกแม่พี่ด้วยนะว่าฉันเป็นห่วงอ่ะ
จ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัวก่อนนะ
จ้ะ ที่รักเดินทางปลอดภัยนะแล้วก็รีบกลับมานะเขารออยู่
จ้ะ พี่ไปก่อนนะ
ที่รักเขาคิดถึงมากเลยอ่ะ เขาขอจับตรงนี้นะ
ใจเย็นหน่อยสิพี่จอน ไปขึ้นไปบนห้องกัน
ไป
พวกมึงคิดว่ากูโง่นะเหรอถึงได้ทำกับกูแบบนี้
พี่ผมไม่เกี่ยวนะครับผมขอตัวก่อน
เดี๋ยวก่อน มานี่ หน้าตามึงก็ดีนะ ทำไมมึงทำนิสัยแบบนี้วะ มึงไม่รู้เหรอ ว่าเขามีผัวแล้ว ฮะ
พี่กวางฉันรู้สึกผิดไปแล้วฉันไม่ควรทำแบบนี้กับพี่ตั้งแต่แรกอะ
รู้สึกผิดตอนนี้อ่ะมันสายไปแล้วครีม
พี่กวางพี่ฟังฉันอธิบายก่อนได้ไหมพี่จะให้คิมทำอะไรก็ได้แต่คิมขออย่างเดียวพี่อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ พี่กวาง เห็นแก่เวลาที่เราอยู่กันมา 4-5 ปีเถอะนะให้โอกาสฉันนะพี่
ครีม ที่ผ่านมาพี่ไม่เคยทำให้คิมเสียใจเลยนะคิมอยากได้อะไรพี่ก็ซื้อให้ ดีกับคิมทุกอย่าง แล้วทำไมอะคิมไม่รู้สึกพออีกเหรอ แล้วคิมทำกับพี่ขนาดนี้แล้วจะให้พี่อภัยคิมเหมือนกันเหรอพี่ทำไม่ได้วะ ก็พอกันแค่นี้เหอะ